จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณสูตรวิ่งบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ เรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรจ้ะสำหรับวันนี้ขอลงการคำนวณวิ่งบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อ เพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ สำหรับสูตรคำนวณวิ่งบนของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราจะคำนวณหาแค่สองตัวเลขเด่นเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมจ้ะก็สองตัวมาหนึ่งตัวนะคะท่านผู้ชมทางเราขอแนะนำการคำนวณนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางของเราในวันนี้ สูตรคำนวณวิ่งบนนะคะสองตัวมาหนึ่งตัวนะคะท่านผู้ชมจะสำหรับเลขเด่นของเรานะคะแค่แค่สองตัวเลขเด่นเท่านั้นนะคะ ก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะสำหรับสูตรคำนวณนะคะเอาหลักแสนบวกหลักพันสองครั้งบวกหลักร้อยบวกหลักหน่วยบวกหลักสิบล่างสองครั้งบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งสองครั้งบวกหลักร้อยครั้งที่สองนะคะบวกห้าบวกหนึ่งนะคะท่านผู้ชม จ้ะ สำหรับการคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มการคำนวณด้วยกันนะคะ หลักแสนนะคะเลขสาม สามบวกเจ็ดได้สิบ สิบบวกเจ็ด สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสอง สิบเก้า สิบเก้าบวกแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกแปด สามสิบห้า สามสิบห้าบวกแปด สี่สิบสาม สี่สิบสามบวกสอง สี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกสอง สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดบวกอีกห้านะคะ ห้าสิบสอง ห้าสิบสองในเลขเด่นสองนะคะ สองบวกหนึ่งนะคะได้สามจ้ะสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสองแปดหก สำหรับการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสองและเลขสามผลออกสามตัวบนสองแปดหกเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้วิ่งบนเข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะ เลขสองในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะคะสามตัวบนออกสองแปดหก เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนเลขแปด แปดบวกสาม สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสาม สิบสี่ สิบสี่บวกสอง สิบหก สิบหกบวกหก ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกห้า ยี่สิบสองบวกห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกห้า สามสิบสอง สามสิบสองบวกห้า สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกห้า สี่สิบสอง สี่สิบสองในเลขเด่นสองนะคะสองบวกหนึ่งนะคะได้สามจากสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสามเก้าหนึ่ง สำหรับการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสองและเลขสามผลออกสามตัวบนสามเก้าหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะ เลขสามในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนสามตัวบนออกสามเก้าหนึ่ง จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนเลขห้า ห้าบวกเก้า สิบสี่ สิบสี่บวกเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสาม ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหนึ่ง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเก้า สามสิบหก สามสิบหกบวกเก้า สี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกหนึ่ง สี่สิบหก สี่สิบหกบวกหนึ่ง สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดบวกห้า ห้าสิบสอง ห้าสิบสองบวกอีกห้า ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดเลขเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดบวกหนึ่งนะคะได้แปด สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกแปดหนึ่งหนึ่ง การคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเจ็ดและเลขแปดผลออกสามตัวบนแปดหนึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะ เลขแปดในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะคะในงวดนี้สามตัวบนออกแปดหนึ่งหนึ่ง จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสนเลขเก้า เก้าบวกห้า สิบสี่ สิบสี่บวกห้า สิบเก้า สิบเก้าบวกแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่ง ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกแปด สามสิบหก สามสิบหกบวกแปด สี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกสอง สี่สิบหก สี่สิบหกบวกสอง สี่สิบแปด สี่สิบแปดบวกหก ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่บวกอีกห้า ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้าได้เลขเด่นเก้านะคะเก้าบวกหนึ่งนะคะได้สิบได้เลขศูนย์สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าเก้าเจ็ด สำหรับการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเก้าและเลขศูนย์ผลออกสามตัวบนเก้าเก้าเจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะ เลขเก้าในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักสิบบนนะคะสามตัวบนออกเก้าเก้าเจ็ด เรามารับชมกันต่อสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะ หลักแสนเลขเก้า เก้าบวกเก้า สิบแปด สิบแปดบวกเก้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเก้า สามสิบหก สามสิบหกบวกเจ็ด สี่สิบสาม สี่สิบสามบวกเก้า สาม สี่สิบเก้าบวก ขออภัยนะคะท่านผู้ชมขอบวกย้ำอีกครั้งนะคะท่านผู้ชมขออภัยนะคะหลักแสนเลขเก้า เก้าบวกเก้า สิบแปด สิบแปดบวกเก้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเก้า สามสิบหก สามสิบหกบวกเจ็ด สี่สิบสาม สี่สิบสามบวกเก้า ห้าสิบสอง ห้าสิบสองบวกเก้า หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดบวกห้า หกสิบหก หกสิบหกบวกห้า เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ดบวก หกนะคะ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดบวกอีกห้า เจ็ดสิบเจ็ดบวกห้า แปดสิบสอง แปดสิบสองได้เลขเด่นสองนะคะ สองบวกหนึ่งนะคะได้สามจากสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกศูนย์แปดสาม สำหรับการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสองและเลขสามผลออกสามตัวบนศูนย์ แปด สามเพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรในงวดนี้วิ่งบนเข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะ เลขสามในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะ สามตัวบนออกศูนย์ แปด สาม จ้ะ สำหรับตัวเลขเด่นสามนี้คืองวดวันที่สิบหกกันยายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมจ้ะเลขเด่นการคำนวณเลขสามนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับสูตรคำนวณของเราในวันนี้นะคะวิ่งบนนะคะสองตัวก็มาหนึ่งตัวนะคะท่านผู้ชม จะห้างวดผ่านมาจะสำหรับสี่งวดผ่านมานะคะท่านผู้ชมจะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยนะคะสี่งวดการคำนวณนะคะก็เดินมาในตำแหน่งของหลักร้อยงวดที่ห้าเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยเรามาดูงวดต่อมานะคะจะมาอีกหรือไม่นะคะ สำหรับการคำนวณวิ่งบนของเรานะคะสูตรคำนวณนี้ก็เป็นสูตรคำนวณใหม่นะคะท่านผู้ชมจะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ ก็ ไม่ไม่ค่อยสบายนะคะท่านผู้ชมขออภัยสำหรับการผิดพลาดนะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณในทางในงวดถัดมาคืองวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะหลักแสนนะคะเลขสอง สองบวกสี่ได้หก หกบวกสี่ หกบวกสี่ได้สิบ สิบบวกสาม สิบสาม สิบสามบวกห้า สิบแปด สิบแปดบวกห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหนึ่ง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกห้า ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าได้เลขเด่นเก้านะคะเก้าบวกหนึ่งนะคะได้สิบได้เลขศูนย์จากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณสูตรวิ่งบนของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขเก้าและเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชมเลขเก้าและเลขศูนย์นะคะสำหรับสูตรคำนวณวิ่งบนสองตัวมาหนึ่งตัวนะคะสำหรับวันนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขเก้าและเลขศูนย์นะคะก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ